เอากันสวัสดีนะครับผมเพื่อนๆนะครับเนาะนะครับผมสำหรับในช่วงยามเช้านะครับวันนี้ก็อากาศหนาวนะครับเนาะหนาวมาอีกแล้วเมื่อวานนี้ก็ลมนะครับลมอ่าเมื่อเมื่อก่อนเนี่ยเนาะสองวันนี้ลมแรงนะครับแล้วก็เมื่อนี้หนาวนะครับเนาะหนาว นะครับผมบรรยากาศในช่วงนี้นะครับเนาะเอานะครับผมสำหรับมื้อนี้ก็วันที่ยี่สิบแปดนะครับวันที่ยี่สิบแปดมกราคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนะครับ นะครับเนาะ เอานะครับผมสำหรับในข่าวสารการเมืองนะครับบ้านเฮานะครับเนาะนะครับการแจ้งข่าวหรือว่านะครับเว้าสู่กันฟังเนาะนะครับสำหรับ ผู้ที่รอเงินหมื่นอยู่นะครับเนาะเงินหมื่นจากรัฐบาลอันนี้ก็เป็นข่าวสารเนาะนะครับ ให้เพื่อนๆเนี่ยไป ผูกพร้อมเพย์กับธนาคารธกสนะครับเนาะธกสนะครับไปเปิดบัญชีธนาคารธกสแล้วก็ผูกพร้อมเพย์ไว้นะครับเนาะนะครับผมแล้วก็นะครับรอนะครับเนาะแล้วก็รออ่านะครับกสิ สำหรับอ่าการ เงินนะครับที่เฮาสิได้เนี่ยก็สิทยอยมาเรื่อยๆนะครับเนาะตอนนี้ก็ทยอยมาเรื่อยๆนะครับเนาะนะครับแล้วแต่ทางการเขาสิกำหนดนะครับว่าเขาสิจ่ายให้ผู้ใดก่อนแน่นะครับแต่ว่าเฮาผูกไว้นะครับเนาะตอนนี้ก็ได้หลายคนแล้วนะครับหลายคนได้ทยอยมาได้เรื่อยนะครับได้ไปเรื่อยๆนะได้ไปเรื่อยๆนะครับ นะครับในการเงินของรัฐบาลที่ที่เขามานี่นะครับเนาะนะครับก็จะเป็นทุกวันที่ยี่สิบแปดนะครับทุกวันที่ยี่สิบแปดนะครับเนาะ เอาแจ้งข่าวสารนะครับ ทุกวันที่ยี่สิบแปดของเดือนนะครับเนาะนะครับผมแล้วแต่ผู้ใดสิได้นะครับเนาะกติทยอยมาเรื่อยๆให้เข้าไปผูกพร้อมเพย์ไว้นะครับเนาะให้ธนาคารธกสเฮ็ดให้นะครับเนาะเปิดบัญชีแล้วก็ผูกพร้อมเพย์ไว้แล้วก็ตรวจสอบทุกวันที่ยี่สิบแปดของเดือนนะครับเนาะว่าเงินเฮาสิได้ในเมื่อใดเดือนใดนะครับเนาะนะครับ อันนี้ก็คือเป็น วิธีการของเฮาที่สิเฮาสิรับนะครับวิธีการรับเงินของรัฐบาลก็คือผูกพร้อมเพย์ กับธกสนะครับนะกับธกสธนาคารธกสนะครับ นี่นะครับเนาะเอาข่าวสารในช่วงนี้นะครับเนาะก็ให้ทุกคนนะครับไปเฮ็ดไว้นะครับไปเฮ็ดไว้แล้วก็รอนะครับรอว่ามันสิเข้าตอนใดนั่นเองนะครับตอนนี้ก็ทยอยมาเรื่อยๆนะครับทุกวันที่ยี่สิบแปดเงินก็จะเข้านะครับเนาะนะครับผมเอานะครับผมสำหรับในคลิปนี้เฮาสิไปที่หลักสิบบนนะครับเนาะ หลักสิบบนนะครับผมสองตัวนะครับในส่วนนี้สองตัวการประมวลผลเฮาใส่เลขสามตำแหน่งนะครับเนาะสี่กับค่าคงที่เนาะใส่หลักแสนนะครับร้อยบนหน่วยบนบวกเก้าคงที่นะครับ ใส่ตัวนี้เลยนะครับเนาะเอาใส่ซ้ำนี้นะครับ ก็จะได้เลขสองตัวเดินไปสองตัวนะครับบวกเก้าคงที่ได้เท่าไหร่บวกหนึ่ง นะครับได้เท่าไหร่บวกหนึ่งเนาะนะครับได้สองตัวนะครับ อ่าได้เท่าไหร่ได้เท่าไหร่ก็บวกหนึ่งนะครับเดินไปสองตัวเท่านั้นนะครับเป็นสองตัวเนาะนะครับจังในงวดที่เนี่ยครับเนาะหนวดจังหวดนี้นะครับ หลักแสนคือเลขหนึ่งนะครับ หนึ่งบวกสองบวกหลักร้อยเนาะก็จะเป็นสาม สามบวกหนึ่งก็จะเป็นสี่นะครับสี่บวกเก้าก็จะเป็นสามนะครับ สี่บวกเก้าของที่ก็จะเป็นสามก็สี่ได้สามนะครับได้สาม นะครับไปอีกหนึ่งก็จะเป็นสี่ นี่แบบนี้นะครับได้สองตัวแบบนี้นะครับเลขออกไปที่แปดสี่สามเนาะแปด สี่ สามนะครับ ก็จะไปที่หลักสิบนะครับอ่ะไปที่หลักสิบเนาะ นี่เลขสี่ ไปที่หลักสิบ นะครับสองตัวนะครับงวดต่อมานะครับหลักแสนคือเลขหกหลักร้อยคือเลขแปดหลักหน่วยคือเลขสาม หกบวกแปดเป็นสี่ สี่บวกสามเป็นเจ็ด เจ็ดบวกเก้าคงที่ก็จะเป็นหก หกไปอีกหนึ่งก็จะเป็นเจ็ด นะครับเลขออกไปที่แปด หกสาม ครับ อันนี้วันนี้ก็ชี้เลขหกนะครับมาเนาะเลขหก ก็จะมาที่หลักสิบบน นะครับสองตัวเนาะ นะครับงวดต่อมานะครับหลักแสนคือเลขศูนย์หลักร้อยคือเลขแปดหลักหน่วยคือเลขสาม ศูนย์บวกแปดก็จะได้แปดแปดบวกสามจะได้หนึ่ง หนึ่งบวกเก้าคงที่ก็จะได้ศูนย์ ศูนย์ไปอีกหนึ่งก็จะเป็นหนึ่ง ได้ศูนย์กับหนึ่งเนาะเลขออกไปที่สอง ศูนย์ เก้า ในวันนี้ก็เลขศูนย์มาเนาะ ศูนย์มานะครับ นะครับเนาะงวดต่อมานะครับเนาะงวดต่อมานะครับ หลักแสนคือเลขเจ็ดหลักร้อยคือเลขสอง หลักหน่วยคือเลขเก้า ครับเจ็ดบวกสองก็เป็นเก้าเก้าบวกเก้าเป็นแปด แปดบวกเก้าก็เป็นเจ็ด เจ็ดไปอีกหนึ่งก็จะเป็นแปด สองตัวเนาะนะครับ แล้วก็ในงวดล่าสุดนี่เลขออกไปที่เจ็ด เจ็ด เก้าเนาะนะครับแต่ที่เลขเจ็ดนะครับมาเนาะเลขเจ็ด มาที่หลักสิบ สำหรับในงวดนี้นะครับสำหรับในงวดนี้ นะครับสำหรับในงวดนี้นะครับ หลักแสนคือเลขแปดหลักร้อยคือเลขเจ็ด หลักหน่วยคือเลขเก้าแปดบวกเจ็ดเป็นห้า ห้าบวกเก้าเป็นสี่ สี่บวกเก้าก็จะเป็นสาม สามไปอีกหนึ่งก็จะเป็นสี่ ครับหลักสิบบนก็จะเป็นสามนะครับสามสี่ สามสี่นะครับในวันนี้นะครับสามสี่ นะครับ นี่คือหลักสิบนะครับสามสี่ แต่ว่าถ้าถ้าอยู่ในสูตรของเฮานะครับเนาะอยู่อยู่ในที่เราจับมานะครับเราจับมานะครับในตัวนี้ ในหลักสิบ ในหลักสิบบนเนาะ นะครับ สำหรับในหลักสิบบนนะครับเนาะในหลักสิบบนตัวนี้มันก็จะมีตัวนี้นี่นะครับ มันจะมีแปดสี่หกนะครับแปดสี่หกแล้วก็หนึ่ง สี่เก้านะครับ ก็ไม่อยากตัดตัวใดตัวหนึ่งนะครับเนาะเดี๋ยวมันติดสี่นะครับติดสี่ตัวนี้นะครับติดสี่นะครับนี่ในหลักหน่วยงวดนี้ในหลักสิบกับหลักหน่วยงวดนี้แปดสองสามสี่หกแล้วก็หนึ่งสามสี่หกเจ็ดในชุดเต็มนะครับก็คือเป็นชุดใหญ่นะครับในชุดเต็มชุดหลักสูตรหลักของเรานะครับเนาะนะครับก็คือเป็นหลักสิบหลักหน่วยนี่นะครับในหลักสิบหลักหน่วยสูตรหลักของเรานะครับ ชุดหลักของเฮานะครับ ก็คือตัวนี้เนาะนะครับ นี่นะครับ เป็นชุดยี่สิบห้าคู่นี่ครับ มั่นใจเลยงวดนี้ว่าเลขยี่สิบห้าคู่นี่นะครับเนาะเข้าบนแน่ๆนะครับยี่สิบห้าคู่นี่ครับ มันจะมีสามอยู่สามนะครับสามสี่หกนี่นะครับ มันจะมีหลักละห้าตัวนะครับ ที่เขาจับมาแปดสองสามสี่หกหนึ่งสามสี่หกเจ็ดนะครับ ในชุดเต็มยี่สิบห้าคู่นี่ก็จัดไปเลยนะครับ จัดไปเลยนะครับ จัดไปเลยถูกไว้ก่อนนะครับหน่อยไล่จังว่ากันนะครับเนาะตัวนี้นะครับ ทั้งหมดยี่สิบห้าคู่นี้นะครับสำหรับตัวเลข แต่ว่านะครับ C นี่ถิ่มบ่ได้เลย ยังติดมาอีกนะครับเนาะนะครับ ในหลักสิบนี่นะครับเนาะในหลักสิบถ้าเลขตัวนี้นะครับเนาะถ้าเลขตัวนี้ ถ้าเฮาสิจับนะครับ ถ้าเราจับตัวนี้ถ้าเฮายืนไปที่ตัวนี้เนาะในหลักหน่วยของเรามันเด่นมาตัวนี้นะครับเพื่อนๆเนาะหลักหน่วยนะครับ ในหลักหน่วยนี่นะครับเขาจับมาดิเนี่ยครับหนึ่งสามสี่หนึ่งสามสี่นะครับเพื่อนๆหนึ่งสามสี่ถ้าหนึ่งสามสี่ตัวนี้นะครับ ถ้าเป็นหลักหน่วยนะครับ ถ้าหลักหน่วยหนึ่งสามสี่ตัวนี้เนาะถ้าเราเอาไปจับใส่กับแต้มนะครับ ถ้าเราเอาไปจับใส่กับแต้มหนึ่งสามสี่แต้มร้อยหน่วยนะครับ แต้มร้อยหน่วยนะครับ แต้มร้อยหน่วยก็จะเป็นตัวนี้เนาะนะครับนี่แต้มร้อยหน่วยนะเป็นตัวนี้นะครับนะครับหนึ่งสามห้าเจ็ดหรือเขาเสียวเก้าสี่ก็ได้นะครับเนาะให้มันเป็นห้าตัวเพราะว่ามันเป็นเลขคี่นะครับร้อยหน่วยเป็นเลขคี่เนาะร้อยหน่วยเป็นเลขคี่หนึ่งสามห้าเจ็ดหนึ่งสามห้าเจ็ดเก้าไปเลยนะครับนะครับ ถ้าเขาเอาหนึ่งสามสี่นะครับ มาจับนะครับหนึ่งสามสี่มาจับ ถ้าเขาจับนะครับ ถ้าเอาหนึ่งสามสี่มาจับเป็นหลักหน่วยนะครับเนาะนะครับนะครับนะครับ ถ้าหนึ่งสามสี่นะครับนะครับ ถ้าเขาเอามาจับแบบนี้นะครับ นี่คือหลักหน่วยนะครับ อันนี้แต้มรวมร้อยหน่วย ถ้านะครับ ถ้าเลขหลักหน่วยมันเป็นเลขคี่นะครับ เลขหลักร้อยต้องเป็นเลขคู่ ถ้าหลักหน่วยเป็นเลขคู่ หลักร้อยต้องเป็นเลขคี่นะนี่นะครับเนาะถ้าเขาจับนะครับ ถ้าหนึ่งตัวนี้นะครับ มันก็จะเป็นศูนย์ถ้าเลขหนึ่งถ้าหลัก ถ้าเลขคี่เป็นหลัก ถ้าหลักหน่วยเป็นเลขคี่เลขหลักร้อยจะเป็นเลขคู่นะครับหนึ่งเนี่ยหนึ่งก็จะเป็นหนึ่งแต้มก็จะเป็นศูนย์นะครับ จะเป็นศูนย์ศูนย์นะครับศูนย์หนึ่งก็จะเป็นสองนะครับหนึ่งสองสามแต้มหนึ่งสี่หนึ่งสี่ห้าแต้มหนึ่งห้านะครับหนึ่งหกเนาะหนึ่งหนึ่งหกเจ็ดแต้มนะครับหนึ่งศูนย์หนึ่งแต้มหนึ่งสองสามแต้มหนึ่งสี่ห้าแต้มหนึ่งหกเจ็ดแต้มมันจะเป็นเลขคู่ทั้งหมดนะครับ ถ้าเป็นเลขคี่นะครับ ตัวนี้ก็เหมือนกันนะครับ ตัวนี้สามนะครับสามก็จะเป็นแปด สามแปดหนึ่งแต้ม สามศูนย์ สามศูนย์สามแต้ม สาม สามสองห้าแต้ม สามสี่ สามสี่เจ็ดแต้มนะครับแล้ววันที่นี่ตัวนี้ สี่ นะครับถ้ามันเป็นหลักหน่วยเป็นเลขคู่หลักร้อยจะเป็นเลขคี่นะครับ เจ็ด เอาสี่นะครับสี่แล้วก็ต้องเป็นเจ็ดนะครับหนึ่งเนาะ นะครับสี่เจ็ดนี่ก็จะเป็นหนึ่งนะครับ สี่ สี่เก้านะครับสามเนาะ นะครับสี่เก้าก็จะเป็นสามแต้ม นะครับสี่หนึ่ง สี่หนึ่งห้าแต้มนะครับแล้วก็สี่สาม นะครับสี่สามเจ็ดแต้มนี่คือถามันเป็นแบบนี้นี่คือหลักหน่วยสามตัวนะครับหนึ่งสามหนึ่งสามสี่แล้ววันที่นี่ถ้าหลักร้อยถ้าหลักร้อยมันเป็นเลขคู่หลักสิบจะต้องเป็นเลขคู่นะครับเพราะว่าร้อยสิบมันเป็นเลขคู่นะครับร้อยสิบเนาะ นี่นะครับร้อยสิบมันเป็นเลขคู่นะครับนี่นะครับ สี่หกแปด สี่หกแปดมันเป็นเลขคู่เนาะสี่หกแปดนี่คือนี่คือร้อยร้อยสิบนะครับเลขคู่นะครับสี่หกแปด นะครับถ้ามันเป็นเลขคู่นะครับในร้อยสิบเนาะสี่หกแปดนะครับร้อยสิบ สี่หก แปด นะครับอันนี้ร้อยหน่วยอันนี้ร้อยสิบ นะครับอันนี้ร้อยหน่วยเนาะ อันนี้ร้อยหน่วย อันนี้ร้อยสิบ นะครับ ถ้าตัวนี้นะครับเนาะ หนึ่ง หนึ่ง นะครับตัวนี้มันก็จะเป็นเลขคู่นะครับแต่มันจะได้ชุดละนะครับอันนี้อันนี้จะได้สามชุดนะครับสามชุด นะครับตัวนี้จะได้สามชุดนะครับ ศูนย์หนึ่งนี่จะได้มีสี่อยู่สามชุดนะครับ มันก็จะจับออกมาเป็นสามนะครับ ชุดนี้ก็สาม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  สามสามสามก็หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสองสามเป็นสามสิบหกได้สามสิบหกชุดนะครับ ได้สามสิบหกชุดนะถ้าเขาจับนะครับได้สามสิบหกชุดนะครับ ตัวนี้นะครับเนาะ เอาเอาหลักร้อยเอาหลักสิบมาใส่เนี่ยครับ ก็จะศูนย์สี่หนึ่งศูนย์หกหนึ่งศูนย์แปดหนึ่ง ตัวนี้ก็จะเป็น โอเมนโอเมนตัวนี้ตัวนี้ก็จะเป็นศูนย์สี่หนึ่ง ศูนย์สี่ก็จะได้ไอ้ศูนย์สี่เนี่ยก็จะได้สี่แต้ม ศูนย์หกก็จะได้หกแต้มศูนย์แปดก็จะได้แปดแต้มตัวนี้สองนะครับสองสองก็สี่แต้ม นะครับสอง สอง สองสี่นะครับสองสี่หกแต้มนะครับ แล้วก็สองหกแปดแต้มตัวนี้คือกันนะครับเนาะ นะครับตัวนี้ก็จะเป็น สี่ ศูนย์สี่แต้ม สี่สองหกแต้ม สี่สี่แปดแต้มแบบนี้นะนะครับตัวนี้คือกันนะครับเนาะหก หกอะไรได้สี่แต้ม นะครับหกแปดนะครับหกแปดสี่แต้ม นะครับ หกแปดสี่แต้มหกศูนย์หกแต้มหกสองแปดแต้มนะครับ อันนี้มันร้อยสิบเนาะตัวนี้ก็จะเป็น แปดหกสี่แต้ม นะครับแปดแปดหกแต้มแปดศูนย์แปดแต้มแบบนี้นะครับ ศูนย์สี่ศูนย์แต้มศูนย์หก หกแต้ม ศูนย์แปดแปดแต้ม นะครับสองสอง สี่แต้มนะครับแล้วก็จะเป็นสองสี่หกแต้มแล้วก็สองหกแปดแต้มแบบนี้นะครับเนาะ ตัวนี้นะครับตัวนี้ก็จะเป็นสี่ศูนย์สี่แต้ม นะครับ แล้วก็จะเป็น สี่สองหกแต้มสี่สี่แปดแต้มนี่นะครับมันจะติดสี่สี่สามนี่ครับ มันจะติดสี่สี่สามนี่ครับตัวนี้ถ้าหลักหน่วยนะเป็นเลขสามนะครับ สี่สี่สามนะครับตัวนี้จะติดสี่สี่สามตัวนี้นะครับ เจ็ดเจ็ดสี่แต้ม เจ็ดเจ็ดสี่เจ็ดเจ็ดสี่แต้มนะครับแล้วก็ หกแต้มก็จะเป็นเจ็ดเก้าสี่เจ็ดเก้านะครับเจ็ดเก้าจะเป็นหกแต้ม นะครับเจ็ดหนึ่งแปดแต้ม นะครับอันนี้ก็เก้าห้าสี่แต้ม เก้าเจ็ดหกแต้ม นะครับแล้วก็เก้าเก้าแปดแต้มนะครับเก้าเก้าสี่นะครับแต่ว่าถ้าสามกับสี่เนี่ยครับเนาะถ้าสามกับสี่มันจะเข้าตัวนี้นะครับเนาะ มันจะเข้าตัวนี้ นะครับ นี่นะครับเนาะถ้าเป็นสามนะครับถ้าเป็นตัวนี้จะมีเลขสามไหมไม่มีเลขสามนะครับไม่มีเลขสามเลขสี่จะมีเลขสี่นะครับก็จะมีศูนย์สี่หนึ่งนะครับศูนย์สี่หนึ่งตัวนี้จะมีเลขสี่นะครับเดี๋ยวเขาจะมาจับเป็นเพื่อนนะครับจะได้ชุดชุดละสามคู่นะครับสามชุดชุดละสามชุดได้สามสิบหกชุดทั้งหมดนี้นะครับเดี๋ยวเขาจะมาจับเอาเอาจับโดยแต้มหลักสิบนะครับเนาะหลักสิบตัวนี้นะครับ นะครับตัวไหนจะเข้าแต้มนะครับมันจะได้ชุดละสามนะครับศูนย์ศูนย์กับหนึ่งในหลักหน่วยนี่ก็จะได้สามชุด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 นะครับ เดี๋ยวเราจะมาจับเป็นเพื่อนนะครับเพราะว่าเลขตัวนี้นะครับเนาะมันจะมีวนเวียนอยู่กับสามกับสี่นี่นะครับในหลักสิบก็จะมาเจอสามกับสี่อีกแล้วนะครับ นะครับบสามกับสี่บสี่กับหกสามสี่หกสามตัวนี่แหละนะครับเพราะฉะนั้นถ้ามันจะในเลขชุดเต็มนะครับเรามั่นใจในเลขชุดเต็มในงวดนี้นะครับนารุ่นมากนะครับยี่สิบห้าคู่ไม่มากนะครับบ่มากนะครับ จัดไปนะครับเนาะจัดไปยี่สิบห้าชุดในชุดเต็มนะครับเนาะนี่ตัวนี้นะครับเราต้องถูกไว้ก่อนนะครับเนาะถูกไว้ก่อนในงวดที่ผ่านมามันก็เขานะครับนี่ในชุดนี้ชุดเต็มก็คือในสองตัวบนนะครับอันนี้สองตัวบนในงวดนี้นะครับเนาะนะครับผมเอาสำหรับในคลิปนี้นะครับผมเป็นเพียงจำนี้เนาะก็จะเป็นหลักสิบสองตัวงวดนี้ได้สามกับสี่นะครับเอาสำหรับคลิปนี้เอาเพียงสำนีล้านเพื่อนไปเลยสวัสดีครับ